จ้า ครูน้อยร้อยเอ็ดจ้า ช่วงบ่ายๆ รอถ้าไปขายของเนี่ย ฝนก็สิมาบ่ ว่ามีเวียก หาเวียกเฮ็ดก่อนจ้ะ ชำบักสีดา หงเป่าสีจ้ะ ทำเฮ็ดจั่งใด ติดไหม ปาดเลยวะ มันจั่งใด เพราะว่ามันสิมัด มันโดนอยู่เด้ ซอมันสินั่น ซอมันสิขาดนะ เชือกฟางนะ ฟ้าก็ฮ้องมาละจ้า เป็นสัญญาณว่า สิบ่ได้ขายว่ะ ไม่ได้ขายเนี่ยแต่ฟ้าเปิดว่ะ หน้าฝนมันกะจั่งซี้แหละจ้ะ คันมาก็มาคักมาแน่ในฝนก็ได้ แต่กี้ก็บ่ตก อย่างตรงนั้น ตัวนี้ตายยากนี่ ไม่ใช่ไหมก็ตาย เกิดขึ้นคือเก่า เดี๋ยวก็เอาไปลงนะ ให้มันได้จักสองต้น นี่ก็ต้นหนึ่ง ดึงไป ดีดี หน่อยก็ได้ มะเขือเทศ มะเขือเทศหน้าฝน กะเพราเนาะ ก็เกิดได้อยู่นี่ หว่านอันนั้นใส่ไว้นี่ เอาบักฮุ่งไป เอาบักฮุ่งไปชัก เป็นใบกุดกูด เด็ดยอดมัน แต่ว่านั่นก็มีแมงเด้ มันธรรมชาตินะ เอาตัวนั้นไปใส่อีกก่อน แม่บักฮุ่งกินแล้วเอามาปลูกใส่ บ่ได้ซื้อเด้นะเฮา ตายก็ปลูกใหม่ บ่ได้ซื้อพันธุ์มัน เอาไปใส่ถุง ผักอีตู่นี่เสียบยอด เสียบกิ่งอยู่นี่ บ่ได้เพาะเมล็ดเลยนะ เอากิ่งมาเสียบ อ้าว บักนาวแป้นพิจิตร เฮาก็เลยเอากิ่งนี่มาเสียบ กิ่งเมลอน เมลอนนี่คือหน่วยสีเหลืองๆ นั่นนะ บักนาวกับเมลอนมันเป็นพืชตระกูลเดียวกัน ก็เลยมาเสียบเบิ่ง เสียบ เอายอดเสียบลงทางล่าง นี่ก็แม่น เอาเบิ่งมันสิติดบ่ นี่กะเพรายักษ์ กะเพรายักษ์เฮาก็เสียบ เอากิ่งมาเสียบ เอายอดมันมาเสียบนะ เอาอีตู่ก็เสียบยอดนะ ผักสวนครัว ปลูกผักสวนครัวไม่ต้องกลัวอดผัก เมื่อได้กิ่งมาแล้วก็สิมาซ้ำใส่ เที่ยวหน้าเนาะ จะเอาลิ้นจี่ไปปลูก จั่งสิซื้อปุ๋ยนำอยู่ แต่มันมีหมองจ้ะ เฮาก็เอาออกจากกระถางมาใส่จั่งซี้ไว้ ให้มันใหญ่ก่อน เฮาก็เอาไปปลูก ต้นใดรอดก็รอดไป ต้นใดตายก็ซ่อมจ้า บ่ได้ซื้อดอก เบี้ยบักหุ่ง กินแล้วก็หว่าน หว่านไว้แล้วก็เกิด เกิดแล้วก็มาชำ เฮาก็สิเตรียมไปปลูกอยู่มื้อนี้ หลาย เฮาได้ตั้งแต่อันนี้ติ งามแล้วล่ะ จ้า นี่ก็ผักหวานสิรอดแล้วล่ะ ผักหวานป่า นะจ้า นี่ใส่มาเลย ต้นบักหุ่งต้นที่มันเฮาชำแข็งแรงแล้ว เฮาก็ใส่ลังไป สิไปปลูก ต้นหมากเห็นบ่ นะ ต้นหมากซื้อมา 2 บาท เป็นต้นละ 20 แล้วเด้ ไงล่ะ เฮาบ่ไปซื้อต้น 20 ดอก เฮาซื้อต้น 2 บาท จะไปปลูกแล้วจ้า น้องหมาก ซื้ออันอิหยังงอกมา 2 บาท เอามาบ่พอเดือน ฮากหลายละ ประหยัดเงินไปอีก 18 บาทจ้า ใส่กระถาง สิใส่กระถางนางนำเด้ ก็เป็นแบบสามอย่างเลย ทั้งหมดทั้งหมดพวกเรา มันดอกหลายแล้วเนี่ย คือว่าดอกหลายแล้ว มันดอกหลายแล้ว เอามันก็เป็นหน่วยละ มันคือดึงขึ้นได้สิเนาะ เฮ็ดอิหยังเนาะ คือบ่เก็บมันหมดนั่น คือออก จ้า คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแหน่เด้อจ้า ครูน้อยร้อยเอ็ดจ้า บ๊ายบาย